แอบเปิดตู้นะฮะ เอาขนมกลับไปแกะเล่นที่บ้านดีกว่าซองไหนดีนะ อ่ะซองนี้หนึ่งอ่ะพี่แบงค์เลือกให้หนึ่งซองเร็ว
ได้ครับผมว่าซองสีน้ำเงินนี่แหละครับเมืองมอน
นี่หรอเอาซ้ำกันนะซ้ำกันนั้นพี่ไบค์เลือกอีกซองแล้วกันอ่ะพี่ไบค์เลือกซองนี้
ครับ
นี่อ่ะเดี๋ยวไปแกะที่บ้านแล้วกันนะ
ครับ ครับผม
ภาวนาให้ได้จงหลี
ได้ครับจงหลี
จงหลีจงมา
โป ปูจงมา
ว้าว มาถึงบ้านแล้วนะครับอยากแกะมาก จริงๆ อันนี้เป็นเวเฟอร์นะครับ ที่พี่ไบค์แกะหลักจากหลายเรื่องแล้วใช่ไหมพี่โก ไม่ว่าจะเป็นดาบพิฆาตอสูรจูจุสึไคเซนพีตี้เคียวโดเรมีซากุระคือเยอะมาก
เคยแกะโชว์ไปตั้งใช่
แกะมาเยอะมาก อันนี้นะครับ จะเป็นเกนชินนะครับ ซองมีสองลายนะครับ น่ารักมาก อันนี้เข้ามาหลายรอบแล้วด้วย แกะสีไหนก่อนดีพี่โก
แกะๆไปเถอะ
แกะไหนดี
ก็ต้องลุ้นเหมือนกัน
แกะไหนดีแล้ว เลือกมาแล้ว
อ่ะ นี่ก็ได้
อันนี้นะโอเค
เออ
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วว่า rate card ข้างหลังอ่ะ มีบอกด้วยนะ ว่ามี rare มี ultra rare อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อ มี normal card มี rare card นะครับ แล้วก็มี visual card ก็คือแบบเป็นการ์ดที่เป็นลาย visual อะไรอย่างเงี้ย ฉีกเลยนะ <laughs> ช็อกโกแลตนะครับ จะเป็นช็อกโกแลตรส เอ้ย เวเฟอร์ เวเฟอร์เป็นรสช็อกโกแลตนะฮะ ลุ้นเลยหรือว่าจะกินเวเฟอร์ก่อน
ลุ้นไปเลยเพราะเวเฟอร์กินมาหลายคลิปแล้ว
<laughs> อ่ะ โอ้ยลุ้นนะพี่โกอยากจริงๆอ่ะอยากจะได้ไทนาริไทนาริซึ่งเป็นตัวละครใหม่แต่ยังไม่มีในนี้
เอ้า แล้วมันอยากจะได้ได้ยังไง
ก็พี่ไว้ภาคไปของธานุดันไงอ่าแต่ไม่เป็นไรหรอกเอาจงหลีแล้วกันจงหลี
อ่ะยกขึ้นมา
หรือโคโคมิก็ได้
อ่ะยกขึ้นมา
อ่ะเอายัง
เอา
ขึ้นเลยนะ
เออ
ขึ้นเลยทาดา ใครอ่ะน้องชื่อว่าอะไรอ่ะอุนคินอันคินอุนคินเหรอชื่ออะไรอ่ะพิมพ์บอกหน่อยน้องอุนคินเหรอแต่ก็น่ารักนะ
น่ารักอยู่
น่ารักโอ้ตัวนี้นะครับ
ขอหน่อยขอหน่อย
อ่ะให้ดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูก่อนตัวนี้เป็น
อ่ะ
เอ็น เจ็ด นะฮะ เอ็น เจ็ด จะเป็น normal อ่ะ N ก็คือ normal อยู่แล้วล่ะ แวบนะครับอ่ะ normal ไปแล้วหนึ่งใช่ไหม <laughs> มาตัวที่สองนะครับฟื้อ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  ขอแลสักขอแลสักใบเถอะขอแลสักใบนะพร้อมนะใบที่สองนะครับทาอุ๊ยเราเห็นเขียวๆปะ
แอเรียล
แอเรียลเขียวๆคือใครอะ
อุ้ยรู้แค่ว่าน่าจะเป็นผู้หญิงแล้วแหละ
อุ๊ย อุ๊ย น้องหน้าซองน้องคือคาซึฮะพี่โก ว้าวน้องคาซึฮะสวยมากลองให้ดูด้านหลังดินี่คือพี่ไบชอบความแบบวิงวิงนะครับของการ์ดนะการ์ดจะมีวิงวิงด้วยพี่โกลองดูนะ
หมายถึงว่าตัวนี้เฉพาะตัวนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่วิงทุกตัวเลยการ์ดคือจะวิงทุกตัวเลยอันนี้เป็นอะไรเป็น
อ๋อ
rare ปะเอาให้ดู
ขอดูบ้างขอดูบ้างดูตรงไหน
อันนี้คือ normal มันจะมีอยู่ข้างหลัง rare R ใช่ไหม
อาร์สิบเอ็ด
อาร์ สิบเอ็ด นะคะก็คือตัว rare เย้ ได้ rare หนึ่งใบ นะครับ ดีใจจังเลย ได้ rare สิบเอ็ด ใช่แล้วน้องคาซึฮะเป็น rare นะครับ วันนี้ได้สองใบเลยนะคะ เป็น normal หนึ่งใบ แล้วก็เป็น rare อีกหนึ่งใบนะครับ อันนี้มีวางขายที่ร้านยัง
มีแล้วครับ
มีแล้วนะครับซองละแค่เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
พี่ไปสั่งมาจากญี่ปุ่นเลยนะ คือแบบว่าบอกเลยว่าลุ้นสนุกมากจริงๆนะบางคนแกะยกลังเลยทีเดียว
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มันหายากแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ ก็เหลือแค่ไม่กี่ซองนะที่ร้านนะ ใครสนใจก็รีบทักไปที่เพจ
ใช่ครับ
Pony t h Shop หรือว่า Line Official at Pony t h Shop ได้เลยนะครับ ไอ จี ก็ได้นะ Pony t h Shop เหมือนกันนะครับอ่ะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้แล้วกัน
หรือจะ walk in ไปเองก็ได้
อะไร ที่ชั้นหกพันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานนะครับ ก็เผื่อแกะหนึ่งซอง โอ๊ยยังไม่ได้ตัวถูกใจแกะอีกซองอ๋อยังไม่ได้ตัวถูกใจแกะอีกซองนึงอ่ะอย่างนี้แหละนะฮะ <laughs> วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนกันแบบไวๆนะครับ ยังมีคลิปสนุกอื่นอย่าลืมกดดูกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ใครยังไม่กด Subscribe กดหนึ่งครั้ง
กดหนึ่งครั้งครั้งเดียวพอนะไม่ต้องกดสองครั้งนะครั้งเดียว
ใครที่กดแล้วยังไม่ต้องไปกดอีกนะ
ใช่กดแล้วครั้งเดียว ถ้ายังไม่ได้กดกดครั้งเดียวกดแล้วไม่ต้องกด <laughs>